คนใกล้ตัวเผยมารีและพิชญ์เลิกไม่เลิกชัดเจนแล้วค่ะ จากกรณีเจ๊มอย108ออกมาทิ้งบอมโดยบอกว่าวันมาฆบูชานางเอกหน้านิ่งเขาเลิกกับแฟนหรือยังตรูเนี่ยไม่รู้แต่วันนี้จะไปเวียนเทียนไหว้พระสวดมนต์งานนี้ทำเอาชาวเน็ตพุ่งไปที่คู่ของมารีและพิชญ์ค่ะคู่นี้หลังจากดูเงียบๆกันไปและยังไร้วี่แววรูปคู่ด้วยล่าสุดคนใกล้ชิดเผยว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะเมื่อวานยังเห็นเข้าไปรับประทานอาหารด้วยกันสวีทกันอยู่เลยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยืนยันว่าความรักทั้งคู่ยังคงหวานเหมือนเดิมนะคะ